นี่ไงเม็ดเดียวพออย่ากินเยอะเลยประมูล เฮ้ยขวาไอ้เหี้ย คือ เปลี่ยนจากยิงตัวเม็ดเดียวกลายเป็นยิงหัว
โอ้ยหน้า หน้าเด้งเติมเลือดแล้ว
ไอ้ประมูลวะ
เฮ้ยขวาไอ้เหี้ยทำไมปล่อยขวา
ประมูลเล่นโกงเหรอ
ใช่ใช่ ภาคดักขวาเลยก็ได้นะเขียนตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วไม่มีใครเล่นขวาไอ้เหี้ย
ลวงลวงลวง
อันนี้ที่บาทองเกอ
โอ้โหหนีเสือตักจระเข้
เฮ้ยเจ็บเจ็บประมูลเจ็บสวย เฮ้ยมันโดดมาครับ
เคลียร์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 หมดหมดหมด
ไก่เข้ามาแล้วอุ้ย
ไปแล้วจ้า เฮ้ยเกินไปเปล่า ขออย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหเหี้ยหน้ากากธรรมดาจริงวะเนี่ย พี่เอ้ยกูจะตาย พี่เขาของจริง ไปไปไปถุนไปถุน
เฮ้ยขวา ขอแบบขอแบบ กลับ
ขวาสองตัว
เฮ้ย
ตายจะทิ่มนะ
เฮ้ยทางซ้ายซ้าย ลิงลิงลิง ขวาขวา บอลเนียนบอลเนียน
ลวงเวียลงเวีย เด้งเดี๋ยวก็ ตายเข้า
เฮ้ยขวา
ขวาเจ็บมากเนี่ย
ไปดูซ้ายกันหมดเลย เฮ้ยกลางเจ็บกลางเจ็บ กลางกลับแล้วนะกลางไม้เติมตัวหนึ่ง
ตายตายตาย
ขอแบบ
กลางกลางโดดตัวเดียวกลางกลางบ้านนะกลางตัวเดียว ปล่อยปล่อยเทียบ ดักลิงกันเลย เฮ้ยข้างบนข้างบน โดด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 
ลิง
ตายตายตาย
กลางกลางสองตัว
ตายตาย เฮ้ยกลาง
ทิมทิม
ไม่ใช่ประมูลเหรอทำไมมันรู้สึกยิงเบากว่าตอนนั้นอีกวะไอ้ยยิงช้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยิงช้ากว่าตอนนั้น กลาง กลางโล่งกลางโล่งกลางบ้านมันโล่ง เฮ้ยกลางมา กลางเนียนกลางเนียนสวย
ดักลิงตัวนึง กลางโดดกลางโดด ลิงลิงลิง
เฮ้ยขวาแวบแวบแวบ
เกียร์เกียร์สองสองตัวสองตัว
ขวาตาย
กลางโอ้โหกลางเนี้ย
ขวาขวาแบบ
ลิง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 โอ้หน้าหลุดแล้วหน้าหลุดแล้ว
กลางจะทิ่มกลางจะทิ่ม ลองซ้าย ซ้าย ซ้ายอย่าอีกตัวหนึ่งเลยอย่ากระสุนจะหมดใจเย็นไอ้หนุ่ม
ร้อยได้ ล้างล้าง
ขอแวบสองตัว
ไอ้ขวาแบบขวาแบบ
ลิงลิงลงแล้วเจ็บเจ็บอยู่ กลางกลางกลาง
ซ้ายเข้า
ขวา
มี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 ดักลิง
กลางกลางกลางเนียนตาย สวย
กลาง
กลางกลาง
เคลียร์ ขวาตัว
เฮ้ยกลางวะ
ตายตายตาย
ขอครับขอครับ
มันอยู่บนน่ะระวัง
ตาย
กลางกลางโดด
เกียร์ซ้าย
ลิงดักลิงดักลิงดักลิง
เฮ้ยมาขวานซ้ายมาได้ไงวะ ไอ้ยมีคนล็อกเขื่อนนะบ้านมันอ่ะมีตัวล็อกเขื่อน
ขวาตัวขวาตัวขวาออก
ลิง
ขวาเนียนขวาเนียนเนียน
ขวาแบบไอ้ยขอเนียนขอเนียนเข้า
เนียน
ลิงลิง
บ้านขอเนียนเข้าบ้าน ขอเนียนยังอยู่
ซ้ายซ้าย
ขวาเนี่ยซ้าย กลางกลางกลาง
โอ้โหไม่โดนยิงไม่โดน
กลางทิ่ม ไหน
ขวาแวบ โอ้กลาง
ขวาตาย
กลางปาด
ตายตายตาย
ลิงเจ็บลิงเจ็บ
ปาดปาด กระพริบว่ะ กลางออกสองตัว ลิงเจ็บแล้วเดี๋ยว
ขวาขวา
ลิงลิงลิงเคลียร์ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ดักลิงดักลิงดักลิง
กลางกลางเข้ากลางบ้าน
ไม่ตามโอ้โหตามมาอีก หมดบ้านแล้ว กลับกลับกลับ
เฮ้ย สีแดงทำไมมันชอบอยู่กลางวะแม่ง
ขวาเนียนขวาเนียน
ติดจัด
มีขวาตัวกลางเนียนตัว
ขวาขวาแวบขวาแวบระวังขวาแวบเมื่อกี้ยิงหก
เนียน
ขวาไอ้ลิง เสาไกลเสาไกล
ซ้าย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 
Red team win.